ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
งบอาหารพิเศษครับ
เช่นอะไร
แฮมเบอร์เกอร์ครับ
แฮมเบอร์เกอร์ อาหารที่ใครหลายๆคนกินเป็นประจำ แต่กลับเป็นมื้อพิเศษที่เด็กอีกจำนวนหนึ่งฝันถึง ซูเปอร์สปอยล์ เรื่องเล่าคนอัจฉริยะ ขอพาทุกคนไปรู้จักกับเด็กชายผู้มีฝันที่แสนจะธรรมดา ชื่อของเขาคือน้องเช่ง หรือเด็กชายสุรชัยแซ่โสง วัย สิบสาม ปี อัจฉริยะคณิตศาสตร์ใจบุญ
คำตอบครับ ลบสามถูกต้องครับ
น้องเช่งเรียนอยู่ที่โรงเรียนคริสเตียนสถานสงเคราะห์ ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำมากว่า สาม ปีแล้ว เนื่องจากพ่อแม่แยกทางกัน และฐานะทางบ้านยากจน พ่อจึงส่งน้องมาเรียนที่นี่ เพราะโรงเรียนสนับสนุนค่ากิน ค่าที่พัก และค่าเรียนให้ทั้งหมด วิชาที่น้องเช่งชื่นชอบมากที่สุด คือวิชาคณิตศาสตร์ เพราะได้เจอคุณครูที่มีวิธีการสอนสนุก เข้าใจง่ายทำให้น้องชื่นชอบคณิตมากที่สุด
เดี๋ยวเราจะมีโจทย์ให้กรรมการนะครับ ทีมงานครับ เชิญครับ
ภารกิจแรก พี่ซุปขอท้าให้น้องเช่งต้องแก้สมการโดยไม่ใช้กระดาษทด เรามาดูกันว่าน้องเช่งจะใช้เวลาเท่าไหร่ในโจทย์อุ่นเครื่องนี้
เมื่อเดือนมกราคมพี่หอยได้รับเงินค่าตัวจากการมาถ่ายรายการ หลังจากนั้นพี่หอยนำเงินครึ่งหนึ่งของค่าแรงไปเก็บออม ส่วนที่เหลือนำไปซื้อเค้กส้ม เจ็ดสิบบาท ซื้อแหวนเพชร สามร้อยสามสิบบาท
อุ้ย
และเก็บไว้ใช้สำหรับจัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆหกร้อย
หวายแหวนอะไรวะสามร้อย
บาท รวมแล้วพี่หอยได้ค่าตัวกี่บาท จับเวลาครับ
สองพันครับ
ฮะ
สองพันครับ
ในภารกิจจริง ทางรายการขอเพิ่มความหวาดเสียวขึ้นอีก โดยเหล่าคณะกรรมการที่น่ารักของเรา จะต้องเลือกโจทย์ที่คิดว่าน้องใช้เวลานานที่สุด โดยคนที่แพ้จะมีสิ่งอันตรายรออยู่
พี่โก้ก่อน
หนูก็ว่าอันนี้มันยากนะ แต่ว่าครูบอกอันนี้ง่ายเหรอ
อันนี้ง่าย
อย่าไปเชื่อครูสิ ครูเขาอาจจะหลอกล่อเราหรือเปล่า
เขาอาจจะเบียดเขาอาจจะมีทริค
เอ อ
เอาไม่เอา เอาเนี้ยอ่ะ
พี่โก้พร้อมนะครับ
ครับ
เช่งตั้งใจฟังนะลูก
ครับ
คำถาม มาครับ
น้องเงาะไปซื้อถั่วฝักยาวและพริกจากวินฟาร์ม เจ้าของฟาร์มบอกว่าถั่วฝักยาวเนี่ยราคาแพงกว่าพริกกิโลกรัมละ ยี่สิบบาท น้องเงาะตัดสินใจซื้อถั่วฝักยาว สาม กิโลกรัม และพริก หนึ่ง กิโลกรัม เจ้าของฟาร์มคิดราคาได้ สองร้อยยี่สิบบาท สรุปแล้ว น้องเงาะซื้อถั่วฝักยาวจากวินฟาร์มกิโลกรัมละเท่าไหร่
สี่สิบครับ พริกโลละสี่สิบ ถั่วโลละหกสิบครับ
พี่โก้ขอขอเฉลย ถั่วฝักยาวกิโลกรัมเท่าไหร่นะลูก
ถั่วฝักยาวกิโลกรัมละหกสิบครับ
หกสิบบาท ถ้าใช่เนี่ยก็คือ เขาใช้เวลาไปแค่ หนึ่งจุดสี่แปด วินาทีนะครับ และคำตอบคือถ้า หกสิบ นี่ พี่โก้
โดนแน่ๆ
หกสิบ บาทครับถูกนะครับเวลาที่ได้คือ หนึ่งจุดสี่แปด วินาทีครับ
ครับ
สำหรับวิธีการหาคำตอบในข้อนี้ เราจะแทนค่าพริกเป็น x ส่วนถั่วฝักยาวแทนด้วย x บวก ยี่สิบ เพราะราคาแพงกว่าพริก ยี่สิบ บาท และเมื่อนำมาทำเป็นสมการก็จะได้ดังนี้ครับ ซึ่งวิธีการคิดเราจะนำสามมาคูณกับจำนวนในวงเล็บ จะได้ สาม เอ็กซ์ บวก หกสิบ บวก หนึ่ง เอ็กซ์ จากนั้นนำ สาม เอ็กซ์ บวก หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วย้าย หกสิบ จากบวกไปลบกับ สองร้อยยี่สิบ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ จากนั้นนำสี่ย้ายข้างจากคูณเปลี่ยนมาเป็นหารกับ หนึ่งร้อยหกสิบ จะได้ค่า x เท่ากับ สี่สิบ เท่ากับว่าพริกราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ส่วนถั่วฝักยาวที่แพงกว่าพริก ยี่สิบ บาท เราจะนำ สี่สิบ มาบวกกับ ยี่สิบ ซึ่งผลลัพธ์ก็จะได้ หกสิบ นั่นก็คือราคาของถั่วฝักยาวนั่นเองครับ
พี่หอยครับขอโจทย์ครับ
น้องโกติมีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง ต้องการซื้อก๋วยเตี๋ยวจำนวน ยี่สิบ ชาม ชามละ สิบห้า บาท แต่เงินไม่พอจึงไปขอเงินแม่มา ยี่สิบห้า บาท ทำให้น้องโกติสามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ ยี่สิบ ชาม ตามที่ต้องการ อยากทราบว่าเดิมน้องโกติมีเงินกี่บาท
จับเวลาครับ
สองร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
เท่าไหร่นะลูก
สองร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
สองร้อยเจ็ดสิบห้าพี่รู้คำตอบไหม พี่รู้คำตอบอ่ะ
แอบดูแล้วดิ
คือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่รู้คำตอบหรือพี่เห็น เวลาน้อยพี่เลยกังวล
เขายังไม่รู้คำตอบหรอก แต่เราหัวเราะได้เลย
คือ คืออย่างนี้ครับคือพี่หอยเนี่ยยังไม่รู้คำตอบแต่แกกังวลว่า
เวลามันน้อยเหลือเกิน
ยังไม่ถึงวิ
เวลาน้อยมากแกเลยกังวล
ยังไม่ถึงวิ
คำตอบคือ ถ้าสองร้อยเจ็ดสิบห้านี่พี่บันเทิงเลยนะครับ
เรียบร้อย
สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับ แช่งลูก วิธีคิดคือยังไงลูก
เอาสิบห้าไปคูณกับยี่สิบครับ
ได้เท่ากับ
สามร้อยครับ
สามร้อยนี่คือราคาของก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดใช่ไหมลูก
ครับ
แล้วได้สามร้อยได้ไงต่อลูก
ลบกับยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าคือแม่ให้มา
อ
ครับ
แสดงว่าเงินเดิมที่น้องมีมีเท่ากับ
ืม
สองร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
พี่ครับ
โอ้
พี่เลือกโจทย์ดีมากครับ โจทย์ง่าย
เนี่ยมันไม่ซับซ้อนเลยคุณพี่
โจทย์พี่ง่ายโจทย์พี่ง่าย ครูครับพี่ว่าครูค่อนข้างลอยตัว
โอเค
คงไม่มีทางจะคิดเลยว่า ศูนย์จุดหกสี่พี่
จริงครูว่าดิ
มันก็ไม่แน่ครับพี่ตุ๊บมันก็ไม่แน่
ลองดูลองดูลองดู
ค่อยๆคิดไม่รีบลูกไม่รีบเอานะพร้อม พี่ซุปเนี่ยแกมีแมสอยู่สามลัง แบ่งให้น้องเช่งไปสองส่วนจากห้าของจำนวนของแมสที่แกมีอยู่
อ่า
หลังจากนั้นเขาก็แบ่งให้กรรมการพวกเราทั้งสามคนเนี่ยคนละสองชิ้น
อืม
พอกลับถึงบ้านเปิดกล่องเปิดลังดูมีแมสเหลืออีกสิบห้าชิ้นเลยอยากถามว่าตอนแรกอะพี่ซุปมีแมสทั้งหมดกี่ชิ้น
จับเวลาครับ
ฉันเลยแล้ว
สามสิบห้าชิ้นครับ
โอ้โห เก่งจังเลยอะลูก
ครูเห็นเฉลยแล้วเหรอครับ
ครูคิดไว้ก่อนแล้วค่ะ
อ๋อ เวลาของครูง้อคือ สี่จุดหนึ่งหก วินาทีนะครับเพราะว่าโจทย์นี้ซับซ้อน
ค่ะ ถูกต้องเราต้องเลือกไง
และถ้า
เอ้าของผมได้กี่วิเมื่อกี้
ของพี่ไม่ถึงวิ
ไม่ถึงวิเหรอ
ถ้าคำตอบตอบมาคือสามสิบห้าคือเช่งตอบถูกนะลูก คำตอบคือ สามสิบห้าชิ้นครับเก่งมากลูก
ถูกต้อง
ที่ที่คิดคือ
วิธีคิดก็คือ
ครับ
เอาสองส่วนห้านี้ก็คือเก็บไว้สองเหลือสาม เอาสามคูณสอง
เป็นหก
หก หกบวกสิบห้าได้ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดแสดงว่า
ยี่สิบเหลือสาม สองส่วนห้าก็เหลือสาม เอาสามไปหารกับยี่สิบเอ็ดได้เจ็ด เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้าครับ
ชัดเจนครับ
ครับ
คือโจทย์นี้มีความซับซ้อน
น้องบอกวิธีการคิดแล้ว
ทางลัดทางลัด
ครับ
ช่วยบอกวิธีการที่พี่จะไม่เจ็บได้ไหมลูก
แช่งลูกหนูนับหนึ่งสองสามแล้วเดี๋ยวจะมีเสียงดังปุ๊นิดหนึ่งเนาะเป็นการเฉลิมฉลองให้พี่หอย
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมา
แช่งลูก ลูกเดียวลูกเดียวพอไหมลูก
พอแล้วครับ
พอแล้วเนอะลูกเดียวพอเนอะเดี๋ยวพี่หอยเขาขวัญเสีย ภารกิจแรก ผ่านทีมงานครับเก็บลูกโป่งนะครับ
ครับ
ทางคณะกรรมการครับน้องเช่งเนี่ยอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ ไม่ได้สมบูรณ์แต่พ่อและแม่ก็รักน้องและโชคดีว่าน้องได้มาอยู่โรงเรียนที่ดีที่ดูแลน้องทุกอย่างครับ ทั้งสามท่านรู้สึกยังไงกับน้องเช่งครับ
ครูหนูเนี่ยครูง้อขอชื่นชมมากๆเลยนะการที่เด็กคนหนึ่งจะชอบวิชาอะไรวิชาหนึ่งได้เนี่ยจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเอ๊ะเขาเก่งหรือเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้หรือเปล่านะแต่มันอาจจะเกิดจากใครบางคนที่รู้วิธีที่จะทำให้เด็กรักในสิ่งที่เขากำลังเรียนรู้อันนี้ต้องชื่นชมไปที่คุณครูมากๆเลยแล้ววันนี้ครูก็ชื่นชมเช่งอีกด้วยนะลูกครูขอให้เช่งพัฒนาสิ่งนี้ต่อไปขอให้ประสบความสำเร็จค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ทางคณะกรรมการครับทุกวันนี้เนี่ยเช่งเรียนอยู่ที่โรงเรียนคริสเตียนศึกษาสงเคราะห์นิมิตใหม่เพื่อชีวิตเป็นโรงเรียนที่ดีมากครับให้ความรู้ให้วิชาแล้วก็ให้ที่อยู่อาศัยให้อาหารการกินครับเด็กคนนี้ครับเรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง แต่ไม่เคยกินแฮมเบอร์เกอร์สักครั้งในชีวิตมาซูเปอร์เท็นวันนี้ครับไม่ได้มาขอเพื่อตัวเองนะครับขอว่าอยากมีอาหารมื้อพิเศษสักครั้งในชีวิตอยากกินแฮมเบอร์เกอร์กินทั้งโรงเรียนครับทั้งโรงเรียนมีคนอยู่ประมาณสามร้อยกว่าคนทั้งสามท่านครับ
ครับ
เราสามคนให้ ผ่านครับ
ผ่านครับ
ความฝันที่น้องเช่งมาขอจากรายการ Super Ten เป็นความฝันที่หากคุณไม่รู้เรื่องราวชีวิตของน้องเช่งมาก่อน อาจจะงงได้ เพราะแฮมเบอร์เกอร์อาจเป็นอาหารที่คุณสามารถหากินได้ง่าย ทุกมื้อทุกเวลา แต่สำหรับเด็กๆที่โรงเรียนคริสเตียนสถานสงเคราะห์ นี่คืออาหารสุดพิเศษที่ไม่ได้กินบ่อยๆ หรืออาจจะไม่เคยได้กินเลย
Fire shine the scarlet sky over my
ครั้งหน้า Super Spoil จะพาคุณไปรู้จักอัจฉริยะคนไหน ห้ามพลาดนะครับ ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ รับชมความเก่งของน้องเช่ง เทพคณิตนักแบ่งปันแบบเต็มๆ ต่อได้ที่คลิปนี้เลยครับ
อัจฉริยะพันจิ๋วคณิตศาสตร์ของเรานะครับน้องเช่งจากเชียงรายครับขอบคุณมากลูก สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ